สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Dpromp Solar Cell นะครับมา รีวิวการใช้งานนะครับปั๊ม AC/DC นะครับขนาด 2 แรงม้านะครับ กล่อง control รุ่นนี้นะครับ เราผลิตขึ้นมานะครับ เพื่อให้ใช้งานได้ง่าย ๆนะครับ เราจะประกอบไปด้วยนะครับ ชุด Combiner Box นะครับ หรือว่าระบบป้องกันนะครับ ทั้งฝั่ง AC และ DC นะครับ ตัวนี้เป็น DC Surge นะครับ ตัวนี้เป็น DC Breaker นะครับ และส่วนตรงนี้จะเป็นAC Breaker นะครับ เราสามารถใช้ไฟได้ทั้ง 2 แหล่งจ่ายก็คือทั้งไฟฟ้าและก็โซลาร์เซลล์นะครับ ตอนนี้เราต่อไฟฟ้าด้วยโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ รุ่นนี้เราต่อโซลาร์เซลล์มาทั้งหมด 9 แผงนะครับ 9 แผง แล้วก็ วงจรการทำงานนะครับ เราจะแปะไว้ที่ฝานะครับ วงจรกันต่อนะครับ เราจะแปะไว้ที่ฝาแล้วก็ สามารถต่อใช้งานตามนี้นะครับ ทีนี้ ชุด control ชุดนี้นะครับ สามารถใช้งานได้ทั้ง ไฟฟ้าแล้วก็โซลาร์เซลล์นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ที่เราเดินสายไว้ให้หมดครบแล้วนะครับ ส่วนที่เป็นช่อง AC เข้านะครับ ที่เหลือก็จะเป็นช่อง โซลาร์เซลล์ฝั่งนี้นะครับ ตรง MT4 ตรงนี้นะครับ ขั้วบวกขั้วลบนะครับ แล้วก็ต่อไปหามอเตอร์นะครับ3เส้นนะครับ UVW นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ เป็นลูกลอยนะครับ เป็นลูกลอยสำหรับต่อแทงน้ำนะครับ ต่อลูกลอยของถังน้ำนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือสำหรับลูกค้าที่ต้องการต่อสวิตช์ใบพายหรือว่า flow switch นะครับ ที่อยู่ตรงปากบ่อนะครับ ตรงนี้ก็สามารถต่อเชื่อมต่อจุดนี้ได้ ถ้าไม่ต่อก็ไม่ต้องใส่นะครับ ถ้าเกิดไม่ต่อก็ถอดออกได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้นะครับ ทีนี้เรามาดูการทำงานนะครับ มาดูการทำงาน เราเปิดสวิตช์ run ปั๊มนะครับ รุ่นนี้เรา run ปั๊มขนาด 2 แรงม้านะครับ รุ่นนี้อยู่ที่6ใบพัดนะครับ ปั๊ม 6 ใบพัด รุ่นนี้ได้น้ำอยู่ประมาณสัก14 คิวนะครับ 14-15 คิวนะครับ ปั๊มก็จะ run ขึ้นไปนะครับ กลับมาที่50เฮิรตซ์นะครับ ทีนี้ดูที่ แรงดันของน้ำนะครับ ความแรงของน้ำตัวนี้ปั๊มตัวนี้เราลดท่อลงมาเพื่อให้มันอัดโหลดนะครับ เหมือนว่า รับโหลดรับภาระโหลดนะครับ ปกติปั๊มตัวนี้จะได้อยู่ที่ประมาณ 14 คิวถึง 15 คิวนะครับ เรามาดู การทำงานนะครับ เวลาเราใช้งานนะครับ เรามีการใช้งาน ถ้าเกิดว่าในกรณีที่โซลาร์เซลล์ เรามาดูกระแสนะครับ ตอนนี้กระแสเราจับกระแสที่ AC input นะครับโซลาร์เซลล์เราปิดโซลาร์เซลล์ลงนะครับเนี่ยปิดโซลาร์เซลล์ลงปุ๊บ ปั๊มตัวนี้จะกินอยู่ประมาณ 7.4 แอมป์นะครับ 7.4 7.5 แอมป์นะครับ นี่เราเอาโซลาร์เซลล์ขึ้นนะครับ โซลาร์เซลล์เข้ามา ปั๊มก็จะ ไม่กินไฟฟ้านะครับ ก็จะกินเฉพาะโซลาร์เซลล์อย่างเดียวเลย 100% นะครับ ชุดนี้นะครับ เราออกแบบแล้วก็ผลิตขึ้นมาให้ใช้งานง่ายๆนะครับ ใช้งานง่ายๆ plug and play นะครับโซล่าเสียบเข้าตรงนี้นะครับ ไฟฟ้าเข้าตรงนี้นะครับ ปั๊มเข้าตรงนี้ก็ใช้งานได้เลยนะครับ หลังจากเรา test ปั๊มเสร็จแล้วนะครับ เรามาดู สายงานการผลิตของเรานะครับ ตอนนี้เราก็เตรียมประกอบสำหรับ ส่งให้ลูกค้านะครับ ชุดนี้ก็เป็นปั๊ม AC/DC 2แรงม้านะครับ ชุด control ของ2แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นสำหรับ เตรียมทดสอบนะครับ แล้วก็ส่งให้ลูกค้าอีกทีหนึ่ง มันก็จะมีกล่องแพ็คเสร็จแพ็คก็จะเป็นกล่องลังแบบนี้นะครับ เป็น DC ปั๊มนะครับ AC DC ปั๊ม controller นะครับ ครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ ติดต่อเข้ามานะครับ ที่ตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ Dpromp Solar Cell บุรีรัมย์นะครับ สวัสดีครับ